ถ้าเกิดเป็นคนที่ดู stream อยู่ก็ไปหาเจเราก่อนเลยนะครับผม
โอ้โหอันนั้นก็เกินไป
แล้วกูลงข้างล่างก่อนเลยแค่นั้น
เวสเกอร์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 
เดี๋ยว
เรียบร้อยเวสเกอร์มึงโดนกู
อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
อยู่ไหนอะ
โอ้ยตรงนี้เนียนจัดน้องๆน้องๆพี่น้อง
อยู่บ้านใหญ่นะอยู่บ้านใหญ่นะอยู่บ้านใหญ่ เหมือนจะไปบนกลางไม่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 ลงไปเหมือนไปร้านอาหารไปร้านอาหาร ไปร้านอาหารเดี๋ยวกูคอยดูให้
อ่า
มันอยู่ตรงก้นต้นกระบองเพชร
อ่าอยู่ร้านอาหารตอนนี้อยู่ร้านอาหาร
อยู่ไหนวะ
เดินไปล่างกลางอยู่ล่างกลางอยู่ล่างกลางอยู่ล่างกลาง
โอ้โหเฮียเดินมาแบบนี้เจอกูดิเดินติดกูไอ้
เฮ้ยโอ้โหมาเจอ
อ่
เฮียเอ้ย
เซย่าไง
าเรียบร้อยเรียบร้อยกูปั่นแล้วถ้างั้นกูปั่นเลย
เดินมาพุ่มกู ไอ้กูมีคาโมอยู่
คามุยให้ได้เซย่า
พับเลยบ้านเล็ก
สวยเซย่าคามุย
ต้องปั่นแล้วเจ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่กูปั่นอยู่ต้นต้นกระบองเพชร
เฮ้ยล้มไอ้เหี้ยมาทางนี้โอ้
เรียบร้อย แล้วกูเนียนไง กำลังปั่นอยู่นะเซย่านะ
เหี้ย
ติดเชื้อปะ
มันมันไม่ติดไหม
แฟน
มันเดินมาผ่านพุ่มแล้วติด
ไม่ติดเชื้อแต่ว่าติดอย่างอื่นนะเจ
ติดใจ
ไอ้ไปขวาบนอะ
มันเนียนไม่ได้แล้ววะ
เนียนได้ เดี๋ยวกูมาช่วยเองกูมาถึงแล้ว
อันนี้เมื่อกี้กูปั่นกับพี่เอกเหรอ
เบนซ์ก็ไปทางมึงเบนซ์
กูมาถึงแล้วนะกูมาถึงแล้วนะ ดึงแบบตึงๆครับผม
เทือบเครื่องเทือบเครื่อง
ดึง
เนียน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  เซย่าฮิวตัวเองได้ปะ
ได้ได้ได้มีไปปะ
โอเคโอเค
ไอเนียนมันมันเจอปะ
อยู่บ้านใหญ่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 อยู่
ไม่เจอใช่ปะ
ไม่เจอไม่เจอ
มันอยู่บ้านใหญ่อ่ะมันอยู่บ้านใหญ่ตอนเนี้ย
วิชาคา
อยู่ใน
อยู่บ้านใหญ่
มุย
บ้านใหญ่อยู่ในบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
ขโมยขโมยอยู่ไม่มีรอย
อยู่บ้านใหญ่หาคนบ้านใหญ่หาคนอยู่บ้านใหญ่หาคนอยู่บ้านใหญ่ เปิดตู้เปิดตู้
เปิดตู้
เปิดตู้เช็คเปิดตู้เช็ค
ไปซ้ายเหมือนไปขวาเหมือนไปไม่เหมือนไปขวาเออ ไปขวากลาง
แอบอยู่ขวา
มันวิ่งอยู่หลังบ้านนะ เหมือนไปบ้านเล็กว่ะ
กูปากูปาหินไปทางขวาบน
แล้วไปไหน
มันมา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 ขวาบนแล้วกูปาหินไป
แล้วมันบ้าจี้หรอ ผมกำลังจะข้ามไปฝั่งต้นกระบองเพชรเหมือนเดิมนะ ผมไปได้ปะ
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
ได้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 มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่
ต้องอื่นบ้านใหญ่ต้องอื่นปั่นได้นะมันอยู่บ้านใหญ่เออ อยู่บ้านใหญ่อยู่เลยหาคนอยู่บ้านใหญ่อ่ะ
เชิดมาปั่นอยู่ขวาล่างนะทิ้งไว้อย่าบอกนะ
ยังอยู่บ้านใหญ่อยู่
ผมข้ามมาต้นกระบองเพชรผมข้ามมาต้นกระบองเพชร
ยังอยู่บ้านใหญ่อยู่นะตอนเนี้ย
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปขวาไปขวาไปขวาล่างไปขวาล่างไปขวาล่าง
แล้วเมื่อไหร่จานเจจะปั่นไฟอ่ะ
ที่มันอยู่แถวกู
อ้าวเหรอ
กูปาหินกูกูปาหินไปสายกลาง
มันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็กมาทางประตูบ้านเล็กอยู่
มันไปสายกลางมันมันมันไม่ไม่กูปาหินไปสายกลางมันน่าจะไปมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่ใช่กันเหรอโอเค
เออไปสายกลางปาหินมันไปสายกลางแล้ว
มันไปอยู่ต้นกระบองเพชรนะ
มาขวาปะ
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องกระทืบเครื่องต้นกระบองเพชร
ไอ้เบนบ้านใหญ่ปั่นได้
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
มันวนหามันวนหาตามพุ่ม
ใช่ครับ
ยังไม่ปั่นนะ
มาบ้านไหนยังวะ
มันไปที่แขวนคอมันมันมันไปที่แขวนคอที่แขวนคอที่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ลานอยู่สายกลางอยู่สายกลางรามอาหารอยู่สายกลางรามอาหารกลางมาบ้านใหญ่เบน
แขวนคอ
มาข้างไหนข้างหน้า
ผมมาปั่นตรงต้นกระบองเพชร
เข้าข้างในเข้า
ทางทางจุกทาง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  basement อยู่ทาง กำลังเข้าข้างในเบนซ์ข้างในข้างในข้างใน
เออกูเห็นละกูเห็นละ
กำลังปั่นตรงต้นกระบองเพชรนะ
อยู่ไหน
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ผีอยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
โอเคโอเค เดี๋ยวปั่น
บอก
ไป
ขวาล่าง
ด้วยนะ
กระทืบเครื่องไปกระทืบเครื่องปั่นได้ปั่นได้
กำลังปั่นต้นกระบองเพชรนะ
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
กลัวแม่งพิมพ์รอพิมพ์แล้วตอนจบเกม
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ อยู่บ้านใหญ่อยู่เปิดตู้เปิดตู้
กูเปิดกูกูปั่นต้นกระบองเพชรกูปั่นต้นกระบองเพชร
ไปแล้วลงไปแล้วลงกำลังไปทางขวากำลังไปทางขวา
โอเคโอเค
เอาแล้วไง
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
กูแอบ
คือเนียนอยู่
ไม่รู้
อยู่ขวาล่างขวาล่างอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างตอนนี้
กูแอบอยู่
ปั่นบ้านใหญ่
หาอยู่ อยู่ไหนไม่รู้นะตอนนี้อยู่ หาอยู่หาอยู่ขวาล่างหาอยู่
ไม่ไกลเดินกลางถนนน่ะ พี่เอกนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่ผม
อยู่ขวาล่างตอนนี้นะ มองไม่เห็นตัวไม่รู้ว่าทิ้งหรือเปล่า
ต้นกระบองเพชรเหรอ
เสียงหัวใจอยู่แถวนี้
มาบ้านใหญ่ยัง
อยู่ขวาล่างอยู่ หรือหรือเปิดตู้เปิดตู้ขวาล่าง
ขวาขวาล่างคือตรงไหนไอ้ตรงไอ้
แล้วเมื่อ
ตรง
ตรงแทง
ไหร่
กังหันกังหันกังหันนั่นแหละ
แทง
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไปซ้ายมั้ง ไม่แน่ใจ
อยู่ไหนอะ
ใช่ใช่มาซ้ายไอ้ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่เบสบ้านใหญ่อยู่กลางถนนกลางถนนกลางถนน
ถ้าผมไม่ปั่นนะตรงต้นกระบองเพชร
ได้ได้ต้องกระบองเพชรปั่นได้เดี๋ยวผมดูให้
เอกบอกด้วยนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออ
มันอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เหมือนขึ้นบ้านใหญ่เหมือนขึ้นบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เหมือนรถไฟฝั่งจุฝั่งฝั่งเบนเมนต์นายเบน
เออกูเห็นละกดกุญแจอยู่มันอยู่มันมันหากูอยู่มันหากูมันหากูไม่เจอปั่นได้นะตอนนี้อยู่บ้านใหญ่
ปั่นอยู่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 
ปันอยู่ปันอยู่ปันอยู่
อยู่บ้านใหญ่กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องกระทืบเครื่องอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
ต้นกระบองเพชรได้เยอะ นี่เสี่ยวแม่งพุ่งมา
อยู่บ้านใหญ่เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ปั่นได้ปั่นได้
ไอ้เบนซ์อยู่ไหนอ่ะไอ้เบนซ์อยู่ไหน
กูอยู่ใต้ดินมันมันหาตู้มันมันเปิดอยู่มัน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 อยู่ตรงบ้านใหญ่อยู่ปั่นได้ตอนเนี้ยอยู่บ้านใหญ่หาใหญ่เลยมันลื้อใหญ่เลยมันลื้อใหญ่เลยปั่นเลย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ไอ้เบน
กูปา
มันลื้อ
ปั่นเลย
หินมากูปาหินไปตรงบ้านเล็ก
มันต้องลื้อ เฮ้ยพี่เอก
แต่มันไปเปล่าถ้าไปบอกนะบอกเร็วนะ
ไม่รู้
ไม่เห็นไม่เห็นแล้วไปไหนแล้ววะ
ปั่นอยู่นะปั่นอยู่นะปั่นฟรีอยู่นะ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่บ้านใหญ่แล้ว
น่าจะไปขวาบน
ไปก่อน ใช่เหรอ
พี่เอกไม่ได้มานี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มาจานไม่มาตรงเนี้ย
โอเคโอเคผมปั่นชิวผมปั่นชิวผมปั่นชิว
กับไอ้ไอ้อยู่อยู่อยู่ขวาขวาล่างไปขวาล่างแต่ย่าไปหามันขวาล่าง
เอา เอ อกูวางระเบิดไปแล้วระเบิด มันอยู่ไหนวะ
โดนปะ
อยู่ไหนวะตอนนี้ มองไม่เห็นตัวโดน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 บอดบอด
สวยสวยแล้วกูเสร็จเลยแล้วกูทิ้งเลยกูไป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 เลยครับผม
บอด ไปไปไหนไม่รู้ไปเครื่องเสร็จมั้ง
เฮ้ย
ไม่ไม่ ลื้ออยู่ลื้ออยู่อยู่ขวาล่าง
กำลังลื้อหากำลังลื้อหาผมพังโทเทมแล้วแถวนี้
ไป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 อยู่ล่างกลางตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วมีเดดล็อก
โอ้ยเดดล็อกด้วย เนียนครับเนียนขั้นสุด
ไอ้เปิดตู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 ้ฮะ
ไอ้นี่เช็คตู้ทุกตู้
เปิดทุกตู้ตอนนี้
กูว่ามันร้อนละ
เครื่องไอ้เบนซ์เครื่องเครื่องบ้านใหญ่น่าจะเสียเครื่องนึง
มันก็ร้อนของมัน
เฮ้ยอยู่ขอบแมปขวาล่างระแวงปั่นเลยตัวคือปั่นฟรี
<laughs> มันอยู่ไหนมันจะ
ร้อนร้อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่กลางแมป
ไปไหน
อยู่ล่างกลางตอนนี้ ไม่ไม่ไม่อยู่ระแวงเครื่องขวาล่าง
ระแวงเกิน
ไปแล้วไปไหนไม่รู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นี่แม่งลื้อ
ต้องปั่นนะเนี่ยไอสัตว์ไม่งั้นไม่เสร็จนะเครื่องอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เราจะโดนโซนแล้วเนี่ย
เอ้ยมันไปไปไหนไม่รู้
เราโดน
มาบ้านใหญ่มั้ง
ไม่มาหรอกบ้านใหญ่เครื่องเสร็จแล้ว
จะโดนมันโซนนะเป่า
มาบ้านใหญ่อยู่คือกลางบนอยู่กลางบนอยู่กลางบนอยู่กลางบน
ใช่อยู่เครื่องขวาบนอยู่เครื่องอยู่เครื่องบนอยู่เครื่องกลางบน
ใช่ครับปั่นอยู่นะ
ไปขวาบนไปขวาบนไปขวาบนตอนนี้ไปขวาบน
เออปั่นได้แต่ย่าเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
อยู่ขวาบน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 อยู่
บอกก่อนเลยนะ
เออ
ไอไอไอเจปั่นได้ไปแล้วกำลังไปขวาล่าง
ไปขวาล่างอาจารย์เจอยู่ไหนอะ
ใช่เหรอ
ผมอยู่ ข้างๆบ้านเล็ก
โอ้แย่ว่ะ มาเร็วด้วย
เสียแอบเสียแอบ
ไอ้เบนซ์ปั่นได้เครื่องนั้นอะ
มันเวลาแอบมันแอบไม่ได้ดิขวาบนมีเครื่องป่ะกูดูก่อน
ไอ้แต่ย่าแต่ย่าอยู่ไหน
ลืออยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยมันลืออยู่แต่นี้
ไอ้มันอยู่แถวนั้นนะเสียนะ
อยู่
มีขวาบนมีเครื่อง
ไปแล้วไป
ไอ้ยังมันลื้อมัน
ไปแล้ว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 
มันไปมันพุ่ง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  เสียปั่นได้ ไอ้เหี้ยจะโซนนะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
ปั่นได้จริงเหรอ
มามันมาบน
จะโซนนะเนี่ย
มันมาบน
แต่ย่าปั่นได้แต่ย่าปั่นได้
เสียเสีย
ปั่นอยู่
เฮ้ยมันยืนนิ่งมันยืนเอ้ยแต่ย่าไปมัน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 ไป
เสียมันมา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 
เอาไอ้ชิบหายแล้ว
มันไปแต่ย่าไป
ไม่แล้วไอ้เจไม่ปั่นไฟอ่ะ
มันพังประตูมันพังประตูมันพังประตู
กูปั่นไม่ได้
โอเคโอเค
ปั่นดีตรงลานประหารนะปั่นได้มันอยู่แต่ฝั่งขวา
แย่แล้วแย่แล้วปั่นแล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่เอกมาขวาบนบ่อนะ
กูกำลังหาจังหวะฉีกไปอยู่
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
เออเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
ทึบเครื่องทึบเครื่อง
กูกูมาตรงลานประหารนะ
อยู่ล่างกลาง
เออเออ
อยู่ล่างกลางไปแล้วไปแล้วอยู่ล่างกลาง
ไปไหน
ไปซ้ายซ้ายล่าง
โอเค
ไม่บ้านเล็กไปบ้านเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยกูกูกู
อยู่ตรงบ้านเล็กอยู่ตรงบ้านเล็กไปขวาบนเบนซ์ไปขวาบนไปขวาบนไปขวาบนเบนซ์
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
เออกูแอบอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกวียนเกวียนหลังมันเกวียนหลังมันเกวียนหลังมัน
เดินไปขวาบนเดินไปขวาบน
เออกูแอบอยู่น่าจะไม่เจอกูหรอก
เดี๋ยวกูปั่นรำอาหารให้ดีกว่า
ผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่
อ่าโอเค
แต่ผมกลัวมันพุ่งมาว่ะตรงนี้แม่งโล่งจัดไม่รู้จะเนียนยังไงวะพี่
เครื่องนี้เสร็จนะ
สวย
เฮ้ยเห็น
ตรงลาน
เลยย่า
กูวะ
ประหารอ่ะ
เฮ้ยมันเห็นกู
เออเห็นอะไรเบนซ์ เบนต้องเนียนกว่านี้เซ่
มันเห็นกูมันเห็นกู
อ่าไอเบนโดนไอเบนโดน
เห็นเหรอ ได้ปะ
ไล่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 
ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้วปั่นขวากลางปั่นขวากลาง
กำลังปั่นตรงลานประหารนะ เป็นคามุย
อ้าวกูไม่เจ็บไงไอ้สัตว์
โอเคกูเห็นไอ้เบนซ์กำลังจู
ไปเล่นไหนอะ
อยู่อยู่หลังบ้านใหญ่พี่เอก ไล่สุดป่ะเบนซ์
สุด
โอเคไอ้หมอนี่มันไล่สุดไงมันเอาจริงมันเอาจริงมันแค่มันเอามึงแน่ยาวๆเบนซ์กูบอกเลย
เรียกว่ามันแคมแน่ <laughs>
ตามตามตามหลังไปติดติดเบนซ์ตามหลังไปติดติด
มีเดดล็อกอะ
กันหน้าต่าง
โอ้ยมันกั้นหน้าต่างสุดอะ ซัดไอ้เบนซ์แล้วหนึ่งที เอกมีดิ้นฮุกปะ
ปั้นไฟใช้มายังอ่ะ
ไม่มี ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
เดดล็อกขวาวนได้พี่
เครื่องผมติด deadlock นะ
ขวาวนเยอะอยู่ ไม่เยอะนี่ว่ะ ยืมไป
ตรงลานประหารติด deadlock อยู่ แล้วเบนซ์กูจ่ายแค่นั้น
เฮ้ยจะกูจะแดงแล้ว กูแดงแล้ว
แดงแดงแดง กูรอปั่นตรงตรงลานประหารต่อนะ
ปั่นเลยเดี๋ยวผมรอช่วยให้
Now กำลังปั่นจะเสร็จละ ติดได้ติด ติดได้ติด perk ล่างช่วยอะไรถ้าเกิด killer มันมี perk อ่านออร่ามันจะมองไม่เห็นตัวเรานะครับผม แล้วกูติดเลยนะเบนซ์
ปิดเลย
เปิดหลังบ้านใหญ่เปิดหลังบ้านใหญ่ killer แม่งร้อนกูว่าแม่งพิมพ์แน่ตอนจบเกม
อุ้ยโอ้โหเฮียตีอย่างไกล
ไม่มีอะไรเขาอยาก
ไม้ปะ
ไม่ไม่พาไม้ไปแล้ว
หลังบ้านใหญ่เปิด
โอ้ยยัดแม่ถ้ากูมีไฟฉายนะ
เล่นไปประมาณไม่ไม่ไม่กี่ตายเองครับ
เอ้ยขวาขวาขวาล่างเยอะ
แขวนขวาบนแขวนขวาบน
อันนี้เสร็จเหมือนกันนี่เสร็จเหมือนกัน
เปิดเลยก็ได้นะขวาล่างน่าจะออกได้ มันไปขวาล่างไปขวาล่างแล้ว
ไปเลยปะ เอ่อ กลับ
ออกได้ไปเบส
ได้
ได้ดิกู speed boost
วิ่งแบบคนปวดขี้
เนี่ยเดี๋ยวมันพุ่งไปละ โคตรปะเจ
ก็ใช้ได้อยู่
ติดบูท
มัวโดนด่าไหม
ไม่โดน
โดน
killer คนไหนเขาจะมาด่าเราเบน
ไอ้เหี้ยแล้วเขาเวลจุติเดลหนึ่งอะว่าไงวะไอ้เหี้ยมาเจอแอบอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย แอบอยู่ปุ๊บแม่งเดินผ่านปุ๊บแล้วติด
นี่แหละเล่นแบบแข่งอะ แบบแข่ง
คือแม่งไม่ได้ใช้สัก perk อะแม่งเซ็งสัตว์อะเป็นกูเซ็งอะที่แรงมันได้ใช้แค่ deadlock อะ
Deadlock ตึงๆ
เราแวงขวาล่างจัดเลย
แล้วกู จี จี ไง เล่นแบบแข่งครับน้องๆ มันไม่ตอบอ่ะ มันไม่อะไรเลยว่ะ killer ตัวเนี้ย โอ้โหใส่ยับ
นี่ไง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 มันด่าแล้วเบนเลสนบอกเบนเลสโอ้ใส่ยับเลยแต่แต่ย่ามันใส่ยับแล้วฮัลโหล
โอ้โหโอ้โหอะไรวะ โอ้โห โอ้โหใส่ยับ
อะไรอ่ะกูออกไปแล้วอ่ะ
มันด่าว่าเบนเลส
โอ้ dog team
ใช่เหรอ
ไอ้
ไม่มีสมอง
มันมันจะบอกว่าเราไม่มีสมอง
ว่าไงพี่
dog team ด้วยโอ้โห
<laughs> มันด่าแล้วพี่เอกมันด่าแล้ว
เออกูรู้อยู่แล้วกูออกมาแล้วกูรู้อยู่แล้ว
<laughs> มันด่า
กูใช้คำของพี่เอก happy
เออโอเค
happy
โอเค happy
happy โอเค happy
มันด่ามา killer มันก็ร้อน killer เขาก็อยากไล่มันมาหรือเปล่า
<laughs>